ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย มา Master Yi skin ใหม่ Heaven Scale Master Yi ดูท่าวับ ฟึบฟึบฟึบ นี่ เป็นลายมังกร โคตรเท่ เจออะไรวะเนี่ย ลีซิน ไม่รีมันมาช้าจัง เฮ้ย จ้าเอ๋ กำลังไปบนเพื่อน มันมุดไปแล้ว โอเควาลาดแฟตโกด ไม่มีมุดด้วย อ๋ออดได้ซิแต่เพื่อน เดี๋ยวเล่นล่างทำไมแท้งมันเยอะจังวะ กากัด AP เอามายกให้ยาโอะแน่เลย มาช่วยแล้ว ยืนตีเฉย เว้ยผมกดคิวไม่ทัน นี่เก็บไว้กดตอนนี้ก็ได้ อ่ะตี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  ตีไม่เข้า <laughs> เฮ้ยโอ้ รียนฟื้นแล้วรียนฟื้นแล้ว เวฟเบลเริ่ม อ้าว เอา shutdown คืนมา ไปอยู่เพื่อนโอ้ solo queue ได้กราฟ3ตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเขานิ่งวะเขาไม่กด ulti วะ โอ้ยโอ้ยยังไง ulti <laughs> กระโดดเข้ามาก็ตาย
Master is an eternal student.
รอผมหกก่อน ไปช่วยกลางเดี๋ยว ไปอยู่เพื่อนเปิด ulti มาแล้ว ฟบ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 ไม่ให้ตีไม่ให้ตี
This will be
แน่
a harsh lesson.
อุ้ย EQ แฟดแฟดสวยตีสโลโอเคเอารถไป
Doubt is the greatest.
เดี๋ยวรีซินมานี่ตายแน่นี่อาริเอ้ยถอย
My victory will be I did not
ว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำ <laughs> ผมไปล่างได้แล้วนะ
The focused mind can through stone.
โอ้ยสโมเดอร์ไปโดนก่อนอีกแล้ว ตีผิดตัว
Blade and body.
ต้องปล่อยวะนี้ช่วยไม่ได้ละ เฮ้ยลีอยู่บนห้องมังกรเนี่ย มันน่าจะเอาไวกลับไปแล้วมั้ง รอ
Anger
อ๋อเลนล่างโดน
purpose.
ลีซินไปไหนวะ ลีซินสายโจมตีจุดตายได้วะ
Doubt is the greatest.
ยังไงสโมเดอร์ อู้
I will show you the path. The focused mind can
โดนใส่มันดีมันไม่มีมุด โอ้ ว้าวไม่ตายด้วย โอ้โห
Doubt is the greatest enemy.
แกงโอดีกว่าง่ายดี โอ้ เอาอาริ โอ้ยลีซิน comeback นี่ สวยสโมเดอร์ shutdown ไม่เป็นไรผมได้ป้อมกลาง2ป้อม เอาไม่กลับซะด้วยเลยล่าง
Give you a harsh lesson.
ไล่มาดิ ไปแล้ว ซึบซึบลีซินคอลเลกเตอร์โอ้โห กะจะเตะทีเดียวตายเลยปะเนี่ย ไปอยู่เพื่อน ไปไหนวะ เฮ้ย เอ้ายังไง ทางนี้
Form before strength. One strike.
เตะนะมีคาป้อมไงเป็นไงลีซินคอลเลกเตอร์
I will show you the path.
โอ้ยโคตรแรง มาบัฟผมได้บอลลอนแน่นอน20 นาที Master Yi เอาบอลลอน โอ้ยเกือบแล้วไง อ๋อ
I will return.
สกอร์ทีมแม่งอยู่กับผมคนเดียวเลยอะ <laughs> โอ้ทีซินกำลังไป ไปอยู่เพื่อน โอ้โหมันวิ่งไวเกิน อ้าวอดยอมเฉยเป็นไร อ๋อยาโอะ1-1กับแจ็คฮัลโหลเอาจริงดิ เอาแอร์เบดไม่ติดยังไงจังหวะนี้ สไลด์สไลด์แจ็ค โอ้โหแจ็คเคาน์เตอร์สไตร์ขึ้นพอดี โอ้ยมันไปแต่ล่างอะไรของมันวะ ซ้อนอยู่เพื่อน ซีเลย มันไปหาแจ็คหมดเลยเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเตะผมไปหายาโอะปะเนี่ย ยาโอะหายไปไหน <laughs> ยาโอะบอกกูวิ่งแล้ว ซุบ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  โอเค Attack Speed เท่าไหร่วะเนี่ย 3.1 โอ้โห ไปเอานามิ โอ้ยวอร์ดไปตรงนี้แหละ ไม่สนนะผมเปิดอันตีไล่อะ ไปไหนโอ้ ซึบชึบชึบ มันไปไหนกันหมด แน่ไปบุกป่าผมซะด้วย อาลีโดนอีกแล้ว โอเค เปิดโกดก็ไปเลย โอ้ มีไล่ มีไล่ อ้าว อุ้ยแฟดมาตีด้วย เฮ้ย ผมตีป้อม ช่วยด้วย โอเค อ๋อ เกือบตาย โอ้ย เหลือกากาตัวเดียว โอเค เขาหมดยอมละจีจี้